นี่เป็นเห็ดผึ้งนกยูง อืมดอกงามๆเลยครับ เห็ดกอ อืมเดี๋ยว โอ้ดอกงามๆเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันมื้อนี้เฮาอยู่โค้งโค้งสี่สิบสี่เด้อครับมื้อนี้ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ย้ายโคกมาเนาะครับเนาะสลับโคกเพราะว่าเห็ดมันออกห่างครับช่วงนี้ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบเก้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครับมาเช้าเลยมื้อนี้บ่ทันได้ได้หยังอยู่ดอกจังใดก็ลุ้นนำกันไปพุ่นล่ะครับเนาะมื้อนี้ว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำใดครับมื้อนี้ มื้อนี้มาแจ้งโคโลเลยเบิ่งดวงอาทิตย์กำลังขึ้นฝนตกดีครับช่วงนี้ ไปเลยครับลุ้นนำกันเลยว่าสิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่มื้อนี้ บรรยากาศเช้าๆป่าเห็ดครับนี่ละมื้อนี้เฮาสิอยู่ป่านี่ละ เบิ่งเห็ดดอกแรกของเฮาเลยครับสำหรับเช้านี้เนาะ นี่เป็นเห็ดผึ้งนกยูง อืมดอกงามๆเลยครับดอกแรกแหกหมานของเฮา มีอีกบ่ อืม เห็ดนกยูงงามๆชุดแรกครับ อืมผึ้งนกยูงอีกดอกนึงครับ เห็ดกอครับดอกแรกเช้านี้ เห็ดเผิ่งแดงครับ ดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งครับงามๆเลย เห็ดนาแลใหญ่ครับ เห็ดหาดดอกหนึ่งครับ อืมเห็ดกอครับเอาได้วะล่ะเนี่ย โอ้งามอยู่ครับ พี่อีกบานหนึ่ง อืมอยู่ใต้ไม้ ผึ้งเหลือง นกยูงเหลือง งามอยู่ครับ อืมเดี๋ยวดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนกยูงครับอ้านมาดอกใหญ่แท้เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ แก่แล้วครับ เอาบ่ได้โอ้เสียดายเนาะ นี่ดอกนี่เอาได้ครับบัดเนี่ย อืมเดี๋ยวเอาได้เอาได้งามนี่ อืม อืม ดอกนี้ก็เอาบ่ได้ครับ เสียดายเนาะ มีอีกบ่ เดี๋ยวดอกไงมันนะ อืม เห็ดกอ เห็ดผึ้งเขากำ เก็บเห็ดหน้าขาวต่อครับ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดกอ โอ้ ดอกงามๆเลยครับ ดอกน้อย มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับคือผลงานเนาะ ผลงานมื้อนี้ช่วงแรกๆเฮาได้ก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงล่ะครับมื้อนี้ก็ตั้งใจมาไล่เห็ดผึ้งนกยูงล่ะแต่ว่าก็บ่มีครับได้บ่หลายได้บ่กี่ดอกเนาะครับเนาะสำหรับเห็ดผึ้งนกยูง เราก็ไล่มาเรื่อยก็มาเก็บเห็ดหน้าขาวแหน่เห็ดตะไคร้แหน่นิดๆหน่อยๆเห็ดกอแหน่ล่ะครับนี่เห็ดกอมื้อนี้ก็ถือว่าห่างอยู่ครับแต่ว่าก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ ย่างไปเรื่อยๆครับถือว่าห่างแล้วล่ะครับสำหรับเห็ดมื้อนี้ก็ได้สำหรับโคกนี่มื้อนี้เฮามาโคกโค้งสี่สิบสี่นะครับก็เห็ดก็ห่างคักอยู่ครับสำหรับนี้เนาะถึงฝนจะตกลงมาก็จริงอยู่ครับแต่ว่าความชื้นก็ยังหลายอยู่ต้องรอแดดออกอีกจักหน่อยก่อนนะครับเนาะเพื่อว่าเห็ดสิได้เพาะเชื้อได้ครับช่วงนี้ก็โคกก็ชื้นหลายอยู่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ